ครับผมวันนี้นะฮะมาส่งมอบรถสองคันด้วยกันที่หน้างานของหจก.เทียนชัยสองห้าสองหกนะครับเป็นคันที่ยี่สิบเก้าและสามสิบแล้วนะฮะรถของซานี่ตอนนี้นะครับในสต็อกพร้อมส่งมากๆเลยนะฮะเพียงแค่ลูกค้าสนใจนะครับโทรติดต่อเซลล์ในพื้นที่ของท่านหรือติดต่อซานี่ไทยยนต์ได้เลยครับ
อืมใหม่กิฟท่านผู้ชม มาลงหน้างานที่เขตของ ประโคนชัยบุรีรัมย์นะฮะ เอา ต้อนรับครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทบบัณฑิตนะครับ วันนี้มาสองคันฮะซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าเขาบอกว่าอยู่ในกลุ่มของเทียนชัยสองห้าสองหกนะฮะคันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็คันที่สามสิบ เช้านี้ครับท่านผู้ชมวันที่สี่นะ ฤกษ์งามยามดีฮะ มาสองคัน จัดกันมาแล้วสามสิบคันฮะเฉพาะในกลุ่มของเทียนชัย ถ้าเกิดว่าไม่ติดใจไม่ดีจริงก็คงไม่ซื้อซ้ำนะ ไปแล้วครับเดี๋ยวรอ รออีกคันหนึ่งกำลังมา สายไหมพี่ คันนี้คันที่หกแล้วครับ
คันนี้รวมในกลุ่มเป็นคันที่ อ่าถ้าผมนับไม่ผิดนะครับสามสิบพอดีเลยครับ
อาจารย์หลุยเรานะฮะขับเอง เปิดไฟมาแล้วครับเป็นไฟ แอล อี ดี แหมคันที่สองผู้ชมขยับแล้วนะครับ ลงปุ๊บเดี๋ยวไปทำงานเลยนะฮะ ออกมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย แหมสุดยอดนะผู้ชม นี่แสดงว่าติดใจฮะ ติดใจสำหรับรถขุดของซานี่ผ่านมาแล้วหนึ่งปีครับ ปีที่แล้วก็ออกกันวันที่ สาม หรือวันที่สองนี่แหละ เดือนพฤษภาคมนะฮะปีนี้ครับวันที่สี่ฮะออกมาอีกแล้วครับ แสดงว่าคืนทุนไว ลงทุนเพียงแค่สามล้านกว่าบาทนะฮะสามล้านกลางๆ แต่ว่าสามารถที่จะทำงานได้เหมือนกับรถราคาสี่ล้านกลางๆเหมือนกัน เอาครับผู้ชมนี่คือกระบวนการส่งมอบรถนะครับ ทุกครั้งช่างของซานี่ก็จะไปด้วย เป็นการเช็คความพร้อมนะฮะตรวจสอบกระบวนการสุดท้าย ก่อนที่รถจะลงทำงาน หน้าจอ display นะครับสิบภาษาให้เลือกกัน ก็มีภาษา พื้นฐานครับเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทย และก็ภาษาจีนนะครับ เจ้าของเขาเลย แล้วก็มีภาษาที่เสริมกันมา พอสมควรครับ ใช้งานง่ายฮะตอบสนองเร็วครับท่านผู้ชม เพียงแค่จิ้มจิ้มนะครับ ฟังเพลงก็ผ่านจากจอตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
สามารถที่จะต่ออ่า ยู เอส บี ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ถ้าอยู่โหมดเพลงก็มานี่เลยครับ
อ่าฮะ แม่
เชื่อมต่อด้วยบลูทูธผ่านมือถือครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเครื่องเสียงที่อยู่ด้านข้างก็คือตัดฟังก์ชันนั้นออกไป
ครับผม
เอามารวมตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
มันดูดูหรูขึ้นดู luxury ขึ้นนะครับท่านผู้ชม ได้ข่าวว่าเบาะก็ออกแบบมาใหม่ นั่งสบายขึ้น เป็นแบบถุงลมปรับปอนนะครับ สำหรับ คนขับที่มีสรีระใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้สบายๆเลย อ่าเช็ค ทดสอบระบบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างฮะต้องส่งมอบให้เรียบร้อย นี่แหละครับท่านผู้ชม มาดูฟังก์ชันการทำงานกับที่ช่างของซานี่นะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ ตู้เย็นมีใบเดียวเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
เหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิมเนาะอีกฝั่งหนึ่งเก็บเอกสารเนาะ
ฝั่ง ใช่ครับผมมีฝั่งด้านขวาครับ
อ๋อเอาไว้แช่เครื่องดื่มเย็นๆนะฮะ
ครับผม
เป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลังหรือแม้กระทั่งน้ำดื่มนะ ส่วน control ครับก็ยังตอบสนองเร็ว แล้วก็ขับสบายนิ่มมือฮะ ลดอาการเหนื่อยล้าของคนขับได้สบายๆเลยครับ คนขับทุกคนนี่ชอบนะซานี่ เขาบอกว่าไปเร็วกว่าใจคิดซะอีก มือยังไม่สะกิดเลยฮะ control ไปก่อน ก็ว่ากันไปนะครับ